สวัสดีค่ะน้องกีมกี่สัปดาห์เอ่ย
2 สัปดาห์ค่ะ
ทำอะไรไปบ้างนะคะ
ทำ ยุบโหนกแก้มค่ะกรอโหนกคิ้ว
โหนกแก้มนะคะ
แล้วก็ Foxy Eye แล้วก็ลิปติดค่ะ
เออดูแผนหนึ่งเฮ้ยแผนเนียนมากคุณหมอห้ามทำอะไรนะคะตอนนี้ ห้ามเม้มปาก
ห้ามเม้มปากอย่างเดียวค่ะ
โอเคค่ะ
ที่เหลือปกติ
หางตายกแล้วนะทุกคนแล้วก็โหนกแก้มยุบแล้วสวยแล้วนะคะ โอเค โอ้โหพอ ปากมัน เพเยอะขึ้นอะชอบไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ รู้สึก
เปลี่ยนนะ
แบ๊วเลย
ตัดสินใจถูกไหมคะที่ทำ
ตัดสินใจถูกมากค่ะที่ว่าตัดปาก
ลงคลิปหนูนะมีคนแบบถามเยอะมากเรื่อง upper lip อะจริงๆแล้วก็ยกหางตาแบบแบวมาก
หน้าสั้นเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวมารอดูพัฒนาการของน้องนะคะให้กี่คะแนนคะครั้งนี้2 สัปดาห์เต็ม10ให้กี่คะแนนเอาแบบไม่โกหก
ให้8ค่ะ เพราะยังบวมอยู่
ให้ 8 พอยังบวมอยู่ยังกังวลเรื่องบวมเนาะ
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณน้องนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะว่าเป็นยังไงนะคะวันนี้ทำอะไรบ้างนะคะ
อันดับแรกเลยนะคะ ก็โหนกคิ้ว
โหนกแก้มนะคะ
<laughs> เอาใหม่ ก็โหนกแก้ม โหนกคิ้ว แล้วก็ Foxy Eye ค่ะ
ยกหางตานิดนึง
ยกหางตานิดนึง Foxy Eye นิดนึง แล้วก็ Upper Lip ค่ะ
upper lip นะคะเอาเยอะๆเลยใช่ไหมคะ
เอาเยอะๆเลย
โอเค
โหนกแก้มทุบๆไปเลย
<laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
เจอแน่
เจอนะ